สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะมาเฉลยนะคะ เรื่องการบวกการลบจำนวนที่มากกว่า หนึ่งแสนนะคะ เป็นเรื่องของการบวกค่ะ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง จงหาผลบวกนะคะ เด็กๆคนไหนที่ทำแล้วนะคะ สามารถตรวจคำตอบได้เลย และเด็กๆคนไหนที่ยังไม่ได้ทำนะคะ สามารถจะทำไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยค่ะ เรามาดูที่ข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ตัวเลขหลักแสนตัวแรกเราจะเรียกว่าตัวตั้ง ส่วนตัวที่อยู่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ ตัวที่อยู่ข้างล่างเราจะเรียกว่าตัวบวกค่ะ เราจะต้องเอาสองจำนวนนี้มาบวกกันนะคะ วิธีการบวกจะต้องเริ่มบวกที่หลักหน่วยก่อนค่ะ โจทย์นะคะคือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บวกด้วย แปดร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะเริ่มบวกที่หลักหน่วยก่อนนะคะ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งค่ะ หลักถัดไปหลักสิบนะคะ ศูนย์บวกสามได้สามค่ะ หลักร้อยนะคะ หนึ่งบวกแปดได้เก้าค่ะ ต่อไปหลักพันนะคะ เป็นเลขหนึ่งนะคะ ไม่มีตัวบวกสามารถดึงลงมาได้เลยนะคะ หลักถัดไปไม่มีตัวบวกเช่นเดียวกันดึงลงมาได้เลยค่ะ เราสามารถดึงเลขเก้าและเลขเจ็ดลงมาได้เลยนะคะ และข้อที่หนึ่งนะคะคำตอบที่เราได้ก็คือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด มีนักเรียนคนใดที่ตอบเหมือนคุณครูบ้างคะ ไปที่ข้อที่สองกันเลยนะคะเริ่มบวกที่หลักหน่วยก่อน เรามาอ่านโจทย์พร้อมๆกันนะคะ สามแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อยหก บวกด้วย แปดหมื่นแปดร้อยสิบหก ค่ะ เริ่มบวกที่หลักหน่วยนะคะ หกบวกหกเป็น หกบวกหกเป็นสิบสองค่ะ ใส่สอง ทดหนึ่งค่ะ ต่อไปเริ่มบวกที่หลักสิบนะคะ คุณครูจะเอาตัวตั้งบวกด้วยตัวทดก่อนเพื่อป้องกันการลืมนะคะ ก็คือ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง บวกอีกหนึ่งเป็นสองค่ะ ต่อไปหลักร้อยนะคะ ห้าบวกแปด ห้าบวกแปด เป็นสิบสามค่ะ ใส่สามทดหนึ่งค่ะ ทดในหลักถัดไปนะคะ ต่อไปอย่างที่คุณครูสอนเมื่อสักครู่ก็คือ เราจะเอาตัวตั้งบวกด้วยตัวทดก่อนเพื่อป้องกันการลืมนะคะ นั่นคือ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด บวกศูนย์เป็นเจ็ดค่ะ หลักหมื่นค่ะ สามบวกแปด สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งค่ะ หลักแสนนะคะหนึ่งบวกสามเป็นสี่ค่ะ ข้อนี้คุณครูตอบ สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบสองค่ะ มีนักเรียนคนไหนที่ตอบเหมือนคุณครูบ้างคะ คนที่ตอบเหมือนคุณครูเก่งมากค่ะ ข้อที่สามนะคะ อ่านโจทย์ก่อนเลยนะคะ สามหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบสอง บวกด้วย สามแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ค่ะ เริ่มบวกที่หลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ สองบวกหก เป็นแปดค่ะ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ค่ะ ต่อไปเจ็ดบวกเก้าเป็น สิบหกค่ะ ใส่หกทดหนึ่งค่ะ ต่อไปจะบวกศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งบวกอีกหนึ่งเป็นสองค่ะ หลักหมื่นนะคะ สามบวกหกเป็นเก้าค่ะ สุดท้ายหลักแสนค่ะ ไม่มีตัวบวกดึงลงมาค่ะ ข้อนี้จะตอบ สามแสนเก้าหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบแปด ค่ะ และในข้อต่อๆไปเด็กๆสามารถทำได้จนถึงข้อที่สิบห้าเลยนะคะ แล้วคุณครูจะนำเฉลยมาให้เด็กๆดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ